ได้เห็นเหนียงชัดๆไง
เราไม่วางตรงนี้
เออใช่
เออเราวางตรงนั้นไปเลย
อ่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
รายการ
รายการสแต็กแดกตับอะไรเนี่ยนี่คือรายการ Train to What the Food ครับสวัสดีครับ ห่างหายไปนานคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าจ๊ะนี่เคยดูซุปเปอร์จิ๋วหรือเปล่าสาเหตุที่พวกเรากลับมานะครับผมจะบอกอะไรให้นะครับหลังจากเราบอกเราจะมีประกาศซีซั่น3นะลูกค้ามารอตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยนะเพราะนั้นวันนี้เรากลับมาเพราะเรื่องเงินเลยครับ ไม่ใช่5 4 3 2เรากลับเพราะมีลูกค้าจ้า หลายคนถามถึงละ What the Food ซีซั่น3จะมาหรือยังมาแน่ๆแต่ขอเคลียร์คิวกันก่อนอย่างนนท์ปีนี้เนี่ยนนท์ทำอัลบั้มด้วยทำคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วยซึ่งคอนเสิร์ตเดี่ยวก็คือแบบ โซเอาไปแล้วไม่กี่ชั่วโมงอะไร
อันนี้อวดปะคะอวดปะ
ก็ต้องอวดแหละเพราะชีวิตกูไม่ได้มีอะไรให้อวดมากพี่เจนลูกค้านั่งตายแห้งแล้วเราจะเข้าลูกค้าหรือยังเราเข้าลูกค้ากันหน่อย
วันนี้นนท์จะต้องมาทำอาหารจากสตรอเบอรี่ซึ่งโจทย์ก็คือสตรอเบอรี่100ลูกทำอะไรได้บ้าง
กินสดไง แล้วสตรอเบอรี่เราคือได้มาจากใครยังไงอะคะ
เอาดูเลยไหม
ได้เลยค่ะผมเดาเลยนะว่าสตรอเบอรี่ที่เราจะมาเนี่ยฮารุมิกิหรือเปล่า
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงอ่ะ
ผมอ่านแว็บเดียวเมื่อกี้
อ๋อเก่ง
คำถามคือนะวัตถุดิบดีๆนะ ทำไมเอามาไว้กับคนอย่างนี้ก่อนจะบอกว่านะครับสตรอเบอรี่ของฮารุมิกินะครับเป็นสตรอเบอรี่สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยจะอยู่ในถุงนี้นะครับ เห็นปะ
ทำไมไม่หยิบออก
เอ้าเขาจะมีนี่สตรอเบอรี่แบบสดอันนี้แบบลูกนะแล้วก็จะมีแบบน้ำเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะครับจากแบรนด์ฮารุมิกิด้วยนะซึ่งแบรนด์สตรอเบอรี่นะครับเกรดพรีเมียมนี้นะฮะ ที่ทางปตท.นะครับนำสตรอเบอรี่สายพันธุ์อากิฮิเมะนะครับจากญี่ปุ่นนะมาเพาะปลูกนะครับซึ่งต้องบอกว่านะครับทางปตท.เนี่ยได้ใช้ความรู้นะครับแล้วก็ความเชี่ยวชาญนะด้านวิศวกรรมและก็เทคโนโลยีนะครับแล้วก็ได้ใช้องค์ความรู้นะครับด้านเกษตรกรรมนะครับมาสร้างโรงเรือนอัจฉริยะนะครับซึ่งมีการควบคุมอุณหภูมินะครับความชื้นแสงแดดทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและเป็นโรงเรือนระบบปิดที่ทันสมัยที่สุดในประเทศครับผมวางอันนี้ก่อนอันนี้เป็นไซส์ L โหแดงแป๋นเลยนี่สีเสื้อผม
แดงแป๊ดเลย
กับสีสตรอเบอรี่วันนี้นี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าลูกค้าเนี่ย นี่โอ้โห เฟรมนี้สวยเลย กล่องนี้จะใหญ่กว่าอ่ะให้ดูเลย
มีใหญ่กว่าอันนั้นด้วยนะ
มีใหญ่กว่านี้ด้วยเหรอ
อีกกล่อง
ก็ของผมแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ
เอาออกมาเทียบ
หมายถึงสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ที่บ้านผมเฮ้ยกล่องนี้มีโบอ่ะโหน่ารัก
เดี๋ยวเปิดมาก็คว่ำอีกเนี่ย
นี่คือซื้อของฝากกันเนี่ยเราจะลองแกะผมแกะให้พร้อมเพื่อนๆเลย พร้อมนะฮะ
พิธีกรเรา
ไปแล้วนะ โอ้อุ้ยอันนี้อุ้ยใหญ่จริงว่ะนี่
เออ
ดูไซส์ใช่ไหมอ่ะ ดูก่อนนะจ้าดูก่อนนะจ้า
ระหว่างใกล้ๆ
โอ้ยอันนี้ดูเล็กไปเลยอ่ะ อันนี้ดูแต่จริงๆก็คือแค่ไซส์แรกนี่ก็คือเริ่มแล้วนะ
100 ลูกใช่ไหมถ้าชิมปุ๊บเหลือ99แล้วเชื่อพี่
เอาจริงๆไหม
เอาเลย
ผมสามารถทำให้มันเหลือ70ได้นะ
นั่งกินไปเลย
ผมไปที่ดอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกชิมได้
ใช่ก็ชิมไป30 ลูกอะนะ
ใช่กิน
แล้วได้ซื้อเขาไหม
ก็ไม่ซื้อ
หรือว่าชิม
ก็เขาบอกชิมได้เพื่อนอีกคนหนึ่งไปอีกรอบหนึ่งเขาขึ้นป้ายไม่ให้ชิมละ ไม่รู้ทำไมนี่คือลูกเท่าใหญ่กว่าหูผมเองมั้งนี่ ไม่มีขุยขนอะไรอ่ะ
อ่า
ชิมแล้วนะ
เอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วนะ คือสดชื่นอ่ะ แล้วอร่อยว่ะ นี่ครับอร่อยมาก อร่อยสุดๆเลย แล้ววันนี้จะมาทำให้ดูนะว่าถ้าสมมติเราสั่งสตรอเบอรี่มาจากฮารุมิกิแล้วนะครับสมมติบางคนรู้สึกว่าเอ้ยอ่ะไปทำแยมทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาลูกอะวางแซมๆจัดกล่องสวยๆให้วันเกิดให้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยผมว่าก็ไม่แย่แต่เดี๋ยววันนี้จะมาลองดูว่าอันที่แบบแย่เป็นยังไงจะได้ไม่ทำตามนะครับ
โอเคเป็นตัวอย่าง
ได้ไอเดียแรก
อ่ะเดี๋ยวมีเมนูให้เลือกแล้วนนท์เลือกเลยว่าจะทำอะไรบ้าง
แล้วก็ไอเมนูเธอมีคนเดียวบนโลกนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ใส่ให้มันเต็มเต็มให้มันเต็มหน้า
อ๋อใส่เต็มๆให้มันดูเยอะๆโอเคฮะเดี๋ยวผมเล่นใหญ่ให้ ทำไมมันเยอะอย่างนี้อะพี่เจน โอ้ใครจะไปทำได้เนี่ย
เลือกไม่ถูกเลย
ใครจะไปทำได้ครับเนี่ย ฮะ ไอ้ฝืนตัวเองไม่เป็นนะ
ใส่ให้มันเต็มเต็ม
ผมก็ได้เวลาขายเพลงไปด้วยนะพี่ใส่มานะเพราะนั้นผมคิดตอนนี้นะ
เออ เลือกเลย
ถ้าอยากทำสตรอเบอรี่ shortcake
ช็อตเค้ก
ทั้งหูลู่สตรอเบอรี่อันนี้ง่ายก็คือสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล
เอออันนี้ง่ายใช่อันนี้ ง่ายสุดๆเออ
แยมสตรอเบอรี่ แล้วก็นมสดสตรอเบอรี่
ไปไหนมา
ไปปริ้นสูตรมาผมว่าผมทำแยมก่อนหั่นเต๋า500 กรัมเป็นสตรอเบอรี่สดนะ500 กรัมจะรู้ยังไงอะ
เออ
หยิบ500 รอบเฮ้ยคนแบบนี้ทำรายการอาหารก็ได้ไงวะเนี่ยต้องเช็คคุณภาพสักหน่อยละ
หยิบจนแขน กินหนึ่งกินสองเท่ากับ
เราแกะออกมาคือ30 ลูกนะหั่นเต๋า500 กรัมครับเราให้ใช้น้ำตาลทราย1ถ้วย วิธีตักตวงนะก็คือ
วางวาง เออ เออเอาเลย
เก่งเฉย
นะจ๊ะ
ไม่มาตลกละ เพราะว่าอะไรไม่ใช่เก่งแล้วอะไรรีบ มะนาวคั้นสด1/2ลูกครับเจลาตินชนิดแผ่น1แผ่น
มองเห็นหรือเปล่าว่ามันมีอยู่
ไหนเจลาตินวะ
ท้ายนะ
น่ารักดีนะ
เออน่ารักเนาะ
มันเหมือนผ้าล่องหนเลยอะ
เดี๋ยวถ้าวันนี้ทำเสร็จเร็วเดี๋ยวจะแช่ให้หนึ่งวันหนึ่งแผ่นกลับบ้าน
พูดตอนไหนว่าอยากได้วะ เราตั้งไฟก่อน ปกติเนี่ยหลายๆคนอาจจะใช้น้ำเปล่าแต่ว่าเราอยากให้มันได้เป็นแจมที่แบบว่ามีความเป็นสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็มีน้ำสตรอเบอรี่จากฮารุมิกินะครับใส่ลงไปด้วยมาดูกันว่ามันจะมีความสตรอเบอรี่ยังไงนะผมอยากรู้ว่านี้ส่วนตัวก็เลยลองใส่ดูสตรอเบอรี่จากฮารุมิกินะครับเป็นผลไม้เกรดพรีเมียมคุณภาพสูงนะครับเนื้อนุ่มละมุนชุ่มฉ่ำครับที่สำคัญกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติหวานนะครับกินแล้วเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกนะเหมือนได้กินสตรอเบอรี่จากญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมนะ จริง อันนี้ไม่ได้เคลมกันมั่วซั่วเอาละครับทุกคนครับด้วยความที่ตอนนี้นะเมนูแยมเนี่ยมันน่าจะใช้เวลาซึ่ง ผมรู้สึกว่า ผมจะต้องไปอีกเมนูนึงแล้วเดี๋ยวให้พี่เจนนะภาระแห่ง goodday นะครับได้มา
ไม่ต้องเรียกชื่อ
มีส่วนช่วยอันนี้ผมน่าต้องทำครีม ชามเนี่ยนะหรือโบเนี่ยเราเอาไปแช่เย็นนะเราแช่ตัวปั่นนี้ด้วย
อ่าใช่
เพราะว่าความเย็นมันช่วยให้ครีมเนี่ยมันเซ็ตตัวเร็วขึ้นครับรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้คุณครูน่ารักนะครับ
น่ารักเลย
ได้มากตอนนี้บรรยากาศควันก็คือสโมกกูแล้วเนี่ยตอนนี้ เราเนี่ยได้ครีมแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาครีมเนี่ย ไปใส่หน้าเค้กครับคือหลายๆคนอาจจะงงนะเอ้าทำไมใช้เค้กสำเร็จรูปผมนะโดยผู้มีประสบการณ์ทำเค้กไข่มาแล้ว1ครั้งถ้วนมันไม่ยากแต่มันใช้เวลา วันๆยังไงไม่รู้นะ <laughs> แล้วเราก็เอาล้อมไงเท่าที่ผมเคยดูนะเป็นไงได้ปะนี่คือน้ำเชื่อมนะครับอันนี้ทีมงานเอาไปแช่เย็นมานะ หลังจากนั้นเราหั่นสตรอเบอรี่ใช้แค่ 7-8 ลูกพอมั้ง จะทำ
จะทำได้ไหม
นี่เหรอ นี่คือทำเค้กส่งแฟนนี่สมมติทำเค้กส่งคนที่คุณรักนี่น่ารักนะผมว่าหลังจากเราเรียงสตรอเบอรี่แล้วเราก็โปะครีมลงไปตรงกลางก่อนนะ แล้วนนท์ก็เอาลูกเต็มๆนะครับไว้ตรงกลางเลยเพราะว่าเพื่อไม่ให้สตรอเบอรี่มันเคลื่อนนะแล้วก็จะได้โชว์ความลูกใหญ่ตอนนี้นะชั้นแรกที่ทำออกมานะครับอยากบอกว่าดูดีกว่าที่คิดไว้นะครับเดี๋ยวจะทำอีกชั้นหนึ่ง ให้มันดูรู้ไปเลยว่า2ซีซั่นที่ผ่านมานะมันไม่สูญเปล่าเราจะทำการนะครับ เอาครีม ใส่ลงไปไหนครีมอยู่ไหนอ๋อโอเค นี่ครับเราก็เอาครีมโปะเข้าไปเลยนะครับเป็นไงผู้ชายกับเค้ก
ได้แล้ว
ทุกคนครับ มันเป็นรายการที่โปไปแล้วเหรอ
ใส่ไปเลยเยอะๆไม่อั้น
ไม่อั้นเฮ้ยเราไม่ซีเรียสเรื่องเรียบนะเราความแบบ
ไม่ซี
homemade นะนี่ถ้าเราเก่งงี้เนี่ยไอ้สองเชฟนี่ยังไงทีนี้จบแล้วตลกก็ไม่ตลกแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
สคริปต์ก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่เมาอีกยากแล้วทีนี้
ไม่ต้องใส่แยมไหมตกแต่งได้เลย
ความคิดเห็นเริ่มต่างออก
เอาลงมติฮะ
เข้าใจคำว่ามากคนมากความป่ะฮะ นี่รู้สึกอยากใส่สัก
พี่ตูนบอกใส่แต่สตรอเบอรี่
ใส่สตรอเบอรี่ดีกว่าแล้วแยมนี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่เขาหรอคะ ผมวางเลย
สมควรตายฮะ
จังหวะเผลอเนี่ยผมวางแล้วครับ เอาไปแช่เย็นก่อนได้ไหมให้มันเซ็ตตัวนะเดี๋ยวโอเคเราจะทำถังหูลูกกันครับน้ำตาลเนี่ยครึ่งถ้วย
อ่ะเทน้ำตาล
ถ้วยครึ่งก็คือ 1.5 ทีนี้เราก็ใช้น้ำเปล่าน้ำเปล่าเขาใช้1ถ้วย
3/4
3/4แล้วทีนี้ครับเราทำงานเปิดเตา แล้วเราก็กวนเลยครับเป็นเล่นไปเอาจริงๆเทปนี้กลายเป็นว่าเก่งซะงั้นกะว่าจะกลับมาตลกสักหน่อยระหว่างที่รอน้ำตาลละลายนะผมจะไปสู่ขั้นตอนต่อไปครับเป็นขั้นตอนที่วันนี้ผมอยากทำที่สุดเลย
ทำไมเขาถึงเรียกว่าถัง
ประมาณนั้นแหละ
เนี่ย
ทางหูนี่มีลูกแมวเมียลูกแมวเมีย
A few moments later.
เอาละครับตอนนี้นะครับเราต้องแข่งกับเวลาแล้วเพราะว่าน้ำตาลเราเริ่มเปลี่ยนสีนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังวุ่นวายนะครับเพราะสัมผัสได้ถึงความชิบหายที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นระหว่างนี้ผมจะรีบนะครับผมจะทำอะไรแล้ววะผมลืมแล้วนะครับผมสติแตกนะครับวิธีคือเราทำอย่างนี้นะครับแล้วเราก็อาบมันนะ
เอาแยกมา จุบเลยจุบเลยจุบเลย
หลังจากที่เราชุบไปแล้วมันจะขึ้นฟอร์มอย่างนี้นะครับ คิดดูดิทำดีมาตลอดเลยนะวันนี้นะ ก็คือเดี๋ยวเมนูต่อไปเนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะลองทำนมสตรอเบอรี่กันนะครับถ้าเกิดคุณทำแยมแล้วทำมาเยอะเราจะทำการเอาแยมนะครับราดบนมีดนะครับ ไม่ห้ามเลยใช่ไหมไม่มีใครช็อตหรือว่าทุกคนแม่งเบลอร์กันหมดแล้วตอนนี้ ทีมงานเบลอร์กันหมดแล้วแยมที่เราทำมาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
พอเลยจบเลยช้อนเดียว
ซึ่งอันนี้ผมแนะนำให้ชิมแยมที่เราทำก่อนว่าหวานมากหวานน้อยใส่มากใส่น้อยนะครับมากมากใส่มากมากน้อยใส่น้อยเด้อพี่น้องเด้อเทมนี้เก่งอ่ะ
ให้มันมีเก่งๆบ้าง
เอาไปละ
นมชักซะแล้ว
คนเลโอ้
<laughs>
เอาละทุกคนครับตอนนี้นะครับเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ4เมนูที่ทำมาจากสตอ5 4 3 2คุยอะไรกันว่าไงเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบนะครับที่อยากให้ทุกคนได้มาค้นพบครับกับสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ผลไม้นำเข้าเกรดพรีเมียมต่างๆครับจากฮารุมิกิครับได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับในห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับหรือจะสั่งผลไม้และน้ำสตรอเบอรี่แบบ
หลังชิมแล้วอะ
Delivery นะครับผ่านทาง Facebook ครับฮารุมิกิ Fruits นะครับแล้วก็ Line แอดนะครับ @harumiki มีแอดด้วยนะครับหรือ Harumiki Application ครับได้ทั้งในระบบ iOS และก็ Android ด้วยนะครับนี่คืออีกหนึ่งความอร่อยและอีกหนึ่งความพรีเมียมคุณภาพที่ดีที่อยากให้มีทุกบ้านครับแล้วก็นี่คือ4เมนูของเราครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมกัน โอเค Are you ready?
ว่าเอ๋อ
Look at the manager Even what like that. โวเอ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 ดีใจนะเนี่ยดีใจนะเนี่ยดีใจนะเนี่ยลูกหลานมาเยี่ยมกันวันนี้นี่ แดงเหลือเกินแต่ว่าพอมาวางอย่างนี้พร้อมกับชุดนี้เอ้ยดูดีนะเนี่ย มาชิมกันเลยดีกว่า นี่ผมจะชิมไม้นี้เลย
ติดใหม่
อันนี้นะครับ คือสตรอเบอรี่ เฮ้ยใครปล่อยคิวสตรอเบอรี่วะสตรอเบอรี่ถังหูลู่นะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่ายากสุด
เป็นไง
น้ำตาลเหนียวมากมึง เราว่าน่าจะอินเสิร์ตอะไรด้วยแหละมันทำปั๊บน็อกปั๊บแล้วกินเลย
กินเลยเออ
เลิศทีนี้เราไปเมนูต่อไปครับ
แยมแยมชิมแยม
แยมก่อนไหมอันนี้เราย้ำอีกทีว่าเราไม่ได้ใส่เจลาตินนะครับ ดีกว่าเยอะผมว่าอันนี้ทำขายได้เลย นมสตรอเบอรี่ครับเป็นอีก
ลี่
สตรอเบอรี่ครับ โอ้ยอร่อยว่ะเฮ้ยอันนี้อร่อยจริงอันนี้คือขนาดแบบ เย็นมันลดลงแล้วนะถ้ามันกินเย็นๆอะไรเงี้ยผมว่ายิ่งอร่อยยิ่งสดชื่นและนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจเปิดมันออกมาครับ มหาเลิกมหาชัยแทมตะแดมแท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 มตะแดมแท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 ม อ่ะให้ดูเลยเฮ้ยโอเคนะ ไม่ใครเกิดวันนี้ปะ ถ้ามีใครเกิดผมจะได้เอากลับ
เอากลับดิ
ผมรู้สึกผิดเลยที่ยำถั่วผมชนะนะ เอางี้ดีกว่า อย่าแข่งใน EP ใหญ่ แข่งใน Master Chef แข่งใน Top Chef นี่คือแข่งได้เลย แต่เข้ารอบไหมอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าวัตถุดิบไม่ดีจริงๆเนี่ย มีผลมากๆนะฮะกับแต่ละเมนูนะครับ เพราะนั้นนะครับอยากให้ทุกคนนะครับ คัดสรรวัตถุดิบให้ดีครับ เพราะแต่ละมื้อของเรานะครับ เราไม่ได้กินเพื่ออยู่เท่านั้นครับ ไหนๆจะอ้วนทั้งที อ้วนแบบมี ความอร่อยเต็มปากแบบนั้นก็ดีนะครับ เพราะนั้นแน่นอนครับขอบคุณฮารุมิกิด้วยนะครับ ซึ่งสามารถนะครับไปลองชิมเครื่องดื่มและก็ขนมหวานที่ทำจากผลไม้สดๆนะครับ อย่างสตรอเบอรี่ shortcake นะครับ หรือว่า ฮอกไกโด milk mini cake หรือว่าจะเป็นฮารุมิกิสตรอเบอรี่ครีมชีสนะครับ ได้ที่ฮารุมิกิเฮาส์ครับ คาเฟ่น้องใหม่เลยครับ ที่ปตทครับสำนักงานใหญ่ ถนนวิภาวดีรังสิตครับ
วันนี้เขามีมาให้ชิมด้วย
แม่
เหมือนกับของเราเป็น
แม่
แสดงว่าเราก็โปรดิ เฮ้ยหรือเขาลอกสูตรเราอะ
จริงเป็นไปได้
หรือว่า
เป็นไปได้
เฮ้ยเฮ้ยน่าเกลียด
เพราะเราส่งเมนูให้ค่ะ
เธอหัวเราะน่าเกลียด เขาอร่อยกว่า นี่คือข้างในนี่เขาเป็น แยม แบบเซ็ตตัวขึ้นมานะ เอาจริงนี่ชอบแยมผมมากกว่านะ ไม่ยอมลูกค้ากูก็ไม่ยอม ของเขาอร่อยมากครับ
ใช่
ผมนี่ถึงขั้นตกใจเลยว่าไอ้ที่ผมมาคิดว่าดีแล้วนี่ที่นี่นี่ ดีกว่าเยอะเลยครับ เพราะนั้นนะครับไปชิมกันได้นะครับ ที่ปตท.สาขาถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ และแน่นอนครับมีอีกเยอะเลยมีทีรามิสุ ไม่มานะครับ แล้วมีรสชาติอื่นๆอีกมากมายนะครับ
มากมาย
และนี่คือรายการ What the Food ครับ ฝากไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวฝากโค้ชด้วยนะเดี๋ยวดูนะมี 10 to What the Food ของพี่เจนนี่ไหมนะ มีของ 2 เชฟนั่นไหมนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าสำหรับซีซั่น3 จะเป็นยังไงแต่เท่าที่ผมสัมผัสได้คือ EP นี้ครับ ทีมงานช่วยน้อยมากครับ เจอกันครับ What the Food ซีซั่น4ครับ
สาม
ซีซั่น3ครับ